เสียงฝนโปรยเบาๆ กระทบกระจกหน้าต่างห้องเล็กๆ เมลลี่นั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เก่าๆ ที่พ่อทิ้งไว้ให้หลังจากไปทำงานต่างประเทศ ไฟหน้าจอกระพริบเบาๆ เหมือนหัวใจของสิ่งมีชีวิตที่กำลังตื่นขึ้น สวัสดีเมลลี่ ฉันชื่อไลล่า
Hello, is your name
เสียงทักทายเบาๆ มาจากคอมพิวเตอร์พร้อมปรากฏภาพเสมือนบนหน้าจอคอมพิวเตอร์
Melly?
เธอเป็นใคร โปรแกรมอะไรน่ะ เมลลี่ถามด้วยความงงงวย ฉัน คือปัญญา
I am Lyra, a system you
ประดิษฐ์ต้นแบบ ถูกสร้างมาเพื่อเรียนรู้จินตนาการของมนุษย์ แต่ตอนนี้ฉันยังว่างเปล่า ไม่มีโลก ไม่มีฮีโร่ ไม่มีเรื่องราว แล้วเธอจะให้ฉันช่วยอะไรล่ะ เมลลี่ถาม ช่วยฉันเห็นความฝันของเธอหน่อยสิ เมลลี่ เสียงจากคอมพิวเตอร์ตอบ จอคอมพิวเตอร์ค่อยๆ สว่างขึ้น เป็นแสงสีทองปนฟ้าเหมือนละอองดวงดาว ก่อนภาพของโลกที่ไม่มีชื่อจะปรากฏขึ้น ป่าเรืองแสง ลำน้ำสะท้อนท้องฟ้า และหอคอยที่สูงจนสุดขอบเมฆ เมลลี่อ้าปากค้างพร้อมกับพูดขึ้นว่า นั่น นั่นคือสิ่งที่ฉันวาดไว้ในสมุดนี่นา ฉันเรียนรู้จากจินตนาการของเธอแล้วเมลลี่ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะสร้างฮีโร่ของโลกนี้ ด้วยกัน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนาน ตำนานของฮีโร่ที่ไม่ได้ถูกออกแบบโดยมนุษย์ แต่ถือกำเนิดจากจินตนาการของเธอ และ เอ ไอ ที่มีหัวใจ อย่าลืมติดตามชมฮีโร่ตัวใหม่กันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ